สักซีปาดมาหิมฝ่ายเก็บเบียร์เบดโดนเนสวนมาน็อกดาวน์พี่ดิวช็อตนี้ถือว่าพรีเมียมเลยครับโอนิกรอรับ
แล้วเบียด รับรอรับอยู่แล้วออกซ้ายออกขวามีบอลได้มาได้บายมาจากชัวจริงตรงนี้มาตัวต้นไม้แล้วเซมเบ้ด่านที่3ตัดภาพมาให้ดูต่วนอะไรครับเนี่ย
เอาแล้วท่านผู้ชมครับ
แล้วนี่ป๊อกติดไฟ
ไฟเผาป๊อกแจ๊สเปอร์น็อกไหมไม่น็อกคุณพระช่วย
จะ ไปช่วย แล้วดูเหยียบไฟครับไทเกอร์13
ได้อยู่ไฟไม่แรงกลางตารางวิกฤต
โอ้ กลาย โอ้โหวิกฤต
ผมบอกให้
แล้วดูโยกมาคิดไฟซ้ายไอ้ ขวาเอาขวาตีสกายขวาน้อง
ตีไกลกว่าเห็นเลเป้
แล้ว
เกมที่แล้วนะครับ Vampire Esports Thailand สามารถคว้าแชมป์ให้กับประเทศไทยได้ครับ แล้วเกมนี้ครับไทยแลนด์ครับสามารถลุ้นแชมป์ที่ 2 ได้อีกครับ แต่จะเป็นทีมไหนที่สามารถจะเข้าไปลุ้นแชมป์ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เกมนี้ครับทีมไทยจะได้ลง 4 ทีม ก็มีแวมไพร์ชลบุรี FaZe Clan แล้วก็โอนิกครับ เกมนี้มันมากลุ้นมากไปชมกันเลยครับ
ครับ อุ้ยแล้วโวกี้ซัดเนเฟโก้ครับแม่ โอ้โหใครวิ่งก่อนโดนจริงๆครับสนามนี้ผู้ชมฮะ
โอ้แล้วเป็น M16 ด้วยนะ single mode เมื่อสักครู่นี้ครับผมคมมากกับโวกี้โอพีและ first blood แรกเป็นของเอซิดเลดวันครับ
แม่วันนี้แกบรรจงยิงเลยนะผู้ชมนะ
และตารางคะแนนตอนนี้เขาอยู่ประมาณเลขตัวเดียวนะหน้าแรกก็ทำให้เขาเริ่มขึ้นไปอีก
ใช่ครับ อ้าวแล้วเจ้าเวฟครับไปซัด YGAK น็อกไป1
โอ้โหเอาละ
YG หรือว่าวีนี้จะอดนะจริงๆผู้ชมอย่าลืมว่าเมื่อวานเนี่ย4เกม2แต้มนะทำไปเล่นไป
ใช่ครับผมและเกมแรกของวันนี้เสียผู้เล่นไป1คนตั้งแต่ช่วง2นาทีแรกด้วยท่านผู้ชมครับเล่น3คนในซานท้องเนี่ยยิ่งหนักเข้าไปอีกนะครับ
ครับ แม่ไปปวดกันได้ฟังตัวไม่ซีนะ
แต่พวกเขาได้ไป global แล้วอย่าลืม
แล้วตัดภาพมาเนี่ยโทนี่เค เดินใส่ด้านนั้นเป็นซักฟี่ครับ โทนี่เคแล้วปาไฟไล่เหลี่ยมใกล้ตรงนี้ สิ เอาแล้วตัวคอร์สแม่เป็นไรเส้นคอเข้ามา
ใช่ครับผมสักซีปาดมาหิมฝ่ายเก็บเบียร์เบดโดนเนสวนมาน็อกดาวน์พี่ดิวช็อตนี้ถือว่าพรีเมียมเลยครับ
แล้วเปียด
โอ้โห
โอ้จังหวะของพีเสแกปาสวนมาตรงนี้แล้วดูครับมีสวอก็มาชุบตัดภาพมาตรงนี้ครับอยู่ไฮ ตรงนี้ครับโดนด้านล่างนี่ไม่ใช่พี่เสกโลโซนะเป็นอยู่ไฮนะ
โอ้โหเขาไว้ผมแบบผมยาวแล้วแปลกไปเลยครับ
แล้วนี่ครับวิทอเลสครับซ้ำซักซี่ออกเกมไป อยู่ไฮ เราจังหวะตรงนี้อยู่แล้วเบียดรูปขึ้นมาครับนี่ครับก่อน เป็นฝั่งตัวแกเด็กคิวนะ
ครับผม
ก็คิดฟ้าน่าจะไปแล้วตัดภาพมาเช้าเช้าขับมุดเข้ามาแต่ชุบเพื่อนหลังหินตรงนี้มาแล้วจังหวะลงรถเกือบเหมือนกัน
ผมว่าหาย2 มา1จ่าย2พี่ดิวช็อตนี้
แล้วนี่ ลูกนี้จากโวกี้
รู้ต้นไม้มาบึ้ม
แม่
นี่ไงเฮ้ย
หุ้ยเจ็ดบาง
อุแล้วชาวเกือบน็อกอีก1คนนะผู้ชมครับ
โอ้เราเดินนะเปล่าโวกี้ครับ
เฮ้ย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 
โอ้ยหัวทั้งคู่แล้วเนี่ยต่างคนต่างหัวผู้ชมครับ
โอ้เจ็บหนักครับผมปั๊ม first aid kit ขึ้นมาครับโบกี้ทางด้านหนึ่งรีเซิร์กได้จัมเปอร์จนได้ครับผมแล้วฟรีโดโดนสวนมา2น็อกของอีโวตเก็บ double kill เลยหรือเปล่าครับแบบนี้โอ้จังหวะน่าจะลึกเข้าไปหน่อยนะครับ
ครับคือซีเคทเดินผ่านกับท็อปตรงนี้คุณเวรผู้ชมครับ โอ้ โหไม่ไหวจริงๆครับไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วแล้วมี9พีครับน็อกทราวไปได้
มาแถม2จริงๆพี่ดิวช็อตนี้ของเอซิสครับผม
เดินมา ครับ โอ้แล้วดูจะคานกลับบรรจงเคาะซ้ำเรียบร้อยครับไปเขียวมีก้าไป
โอ้3 kill 4คนครบด้วยในช่วง8นาทีแรกครับผม APG ที่เสียไป2ครับผมเอซิสได้ 3ครับ
หนีเลยครับไม่เอาแล้วฮะ เราคิดไฟครับไปส่วนทางฝั่งตัวเลเฟไปกันครับคิดไฟจะเล่นดีนะ
ใช่ครับผม
คิดไฟขึ้นสะกดมาครับมีต้นไม้บังอยู่คิดไฟ โดดเช็คมุมตรงนี้แล้วเดินจะออกขวาทางฝั่งตัวแม่ทอยครับไปน็อกรีเซิร์กได้กลายเป็นว่าเทคกลับมาน็อก2เหมือนเดิมทางฝั่งตัวอีวตรงนี้ผู้ชมครับกับทางฝั่งตัวซีเคทครับ
ใช่ครับผมแต่ซีเคตตอนนี้เสียผู้เล่นไปแล้ว1คนครับผมเป็นเฟรโดครับเดินมาติดด้านขวาของเลดเฟสครับผมคิดไฟ
อ้าวเรามีแค่2คนอีวตรงนี้น่าจะเสียคู่ผู้ชมฮะแม่ได้1จะเสีย2อะไรครับเนี่ย
โอ้เปิดก่อนแต่เสียไป2นะผู้ชมครับแบบนี้ทีมซีเคตต้องการคะแนนและทำได้ด้วยครับผมช็อตนี้เก็บ1เก็บ2 double kill ครับของทีมซีเคต แกเนตลูกนี้แกะสลักบรรจงเน้นๆปายัดห้องลึกแต่โดนสวนมาเจ็บสุดท้ายทเวนตี้น็อกดาวน์จนได้จากมิก้าผมและเหลือแค่คนเดียวเป็นโอนิกโดนหน้าหลังเข้ามาแซนวิชโวกี้ไหลมา drop ไม่ทันโอนิกเก็บ1แล้วจะซ้ำไม่ไหวจบ16เต็ม APG โอ้โห
โอ้โหเราตัดภาพมาไปตั้งด่านครับแวมไพร์ครับรับอีกหนึ่งเมื่อกี้เป็นอาเฮียมอสวิ่งมาครับจะมาหาพื้นที่พังเรียบร้อยเลยตัดภาพมาในฝั่งตัวเหมืองครับเป็นในฝั่งตัวซิสคารีครับเก็บของนี้อยู่
ไหนดีครับขวา
ซ้ายไป
ขวาจริงๆครับพี่ดิวอีโวรีบอลหวานเจี๊ยบทีมซีเกตรวมไปถึงโอนิกอีสปอร์ต
เชื่อ
งานนี้ MS ชลบุรีวิกฤตแน่นอนครับผมซ้ายของบูธแคมป์แน่นตับเลยครับ
แล้วขวาคือแบบขวาไม่ทิ้งวงเก่านะจริงคือขวาแบบทาบ
ผมเงียบจัดพี่ดิว MSC ทีมเดียวที่จุ่มบูโซนอยู่แล้วเซนโอพีไหลตายเป็นศพของคาซาซูซูครับ
กับ
ขอดูวงหน่อยวงดีดล่างสุดโอนิกเอาเลยครับเกมนี้ต้องจัดเต็มครับโอนิกอีสปอร์ต บรรจงขอมาบ้านกลางวงไม่มีใครกันแล้วแบรมโบกินี่ครับผมไปโดนทาเมียวครับผมน็อกดาวน์ได้จาก QBZ พยายามจะเก็บ kill ไว้ได้ฮะสำหรับวินทอร์เลนและโดนวันเซกซ้ำออกจากเกมแรมโบกินี่นะแฟรงกี้07เปิดหัวไซเลนได้ BN United ปะทะด้านบนกับ DX ครับผม
ไปสี่แล้วไหลมาครับบ๊อบนำมาแล้วตรงนี้ QB บุตรตายเป็นคิววิทเลสไป
ใช่ครับผม2 kill ไปแล้วครับเฟสแคนตรงนี้โทนี่เคโดนน็อกจากมิก้าครับผมเอซิดได้อีก1น็อก
แล้วอ้าว ให้ดูอะไรครับเนี่ยตัดภาพมาชัวร์
ผมก็งงเหมือนกัน
โอ้ชัวร์ขับรถออกนอกวงก็ให้ดูทำไมครับสมามิก้าครับสับโทนี่เคตายแล้วยังไม่ได้ดูจนเหลือจะเชื่อ
ไฟหมูมาแล้วโอนิกรอรับ
รับรอรับอยู่แล้วออกซ้ายออกขวามีบอลนันวาได้บายมาจากชัวร์ยิงตรงนี้มาต้นไม้แล้วเจมเบ้ด่านที่3ตัดภาพมาให้ดูต่วนอะไรครับเนี่ย
เอ้า ตัวจะมาแฟงหลังจีแซดแล้วนั่นโวกี้โดนน็อกไปก่อนจากวินทอร์เล็กทางด้านหนึ่งขวาล่างมีให้เห็นนะผู้ชมฮะ
ครับผม
ภาคจอบนก่อนแล้วดูทอมน็อกดาวน์ไปแล้วผมโอนิกตอนนี้โดนสวนมาเหมือนกันจีแซดน็อกดาวน์ไปครับผมเป็นทางด้านจัมเปอร์โอ้ยิงคอมาจากบนไฮกาวินทอร์เล็กโดนน็อกจากแดมรูทขวาล่างครับผมดูซ้ายขวาไปเลยจีแซดโดนซ้ำเกมโดยจัมเปอร์ไปแล้วดูฮะก็ซาซูได้เบียร์สเปดน็อกดาวน์ไป
ตัดภาพมาทางฝั่งตัวแดนวูดครับสามวีทอเลสออกเกมมามีเนียนข้ามมาทางฝั่งตัวออนิเซมเบ้ครับหลังบ้านเป็นชัวร์กับทอมครับทอมชัวร์แล้วเลนลูกนี้มาจากเซมเบ้วีด ฮึมโหเช็ดปาตาไป2คันครับทางฝั่งของตัวปอเช่กับตัว 2K
โอนิกรับไม่อยู่พี่ดิว
ในบ้านมีเซมเบ้ แล้วบ้านแต่ที่บ้านทางฝั่งตัวป๊อปครับไปด็อกไวทีวันเซตตัวนี้ได้เหมือนกันแล้วโดนข้ามบ้านมาเซมเบ้1-1โดนออกบ้านมาแล้วปอเช่หาเจอไม่เจอครับผมอยู่คนละหลัง
เอาละครับตอนนี้โอนิกจากมี position เล่นโดนหวาดล้อมมาผมเซมเบ้4-1ยัดระเบิดยัดเนตมาอีก2คนแยกเล่นมาเซมเบ้น็อกดาวน์จนได้จากทอมโอ้กลายว่าโอนิกเห้ลือ2คนเฉยเลยครับ
แล้วรอ เรียบ โอ แกขับหนีจากด่านมาครับมาทิมเซมเบ้เพื่อนตรงนี้ก็บอกเลยว่ากันไม่อยู่เหมือนกันแต่ภาพมาตอนนี้ครับกิ๊กแฟมเจอทางฝั่งตัวอีเกิลอีสปอร์ตครับทางฝั่งตัวคาซาซูซูได้มี11ออกเกมไปกิ๊กแฟมจบอันดับ15มี1คิวเหลือจะเชื่อ
ใช่ครับผมนำชินระเบิดเก็บสไนน้องดาวไปแล้วเป็นศพของนำชินครับอีเกิลสปอร์ตทัวร์ท็อปได้แดมรูทออกจากเกมไปคิวฟิตเพิ่งขึ้นมาไมโครบอยได้คาโปนออกจากเกมและดูรอดให้จอใส่แฟรงกี้หุ่นเช่มุมนี้เอซิจุมบูโซนเล่นอยู่แล้วสโตนได้ชอปเปอร์มาอีกหนึ่งน้องก็แวมไพร์ก็ยิงยับเหมือนกันเกมนี้ขึ้นมากอไผ่ชิปไฟไม่ไหวครับผมโดนเก็บไป14เป็นเฟสแคนที่พี่ดิวทายไว้ครับ
แล้วจับปิ๊ก ไม่ไหว โอ้ผมจะอ้วกกันได้อย่างนี้
โอ้แล้วป๊อปไปได้ดักอีกหนึ่งน็อก MSC เข้ามาทิ่มกลางวง
กลางวงไงนะแต่แยกเล่นเหมือนกันตอนนี้ยังกักอยู่ในสี่
แล้วจุ่มบูโซน1 2 3 4 5 6เมื่อสักครู่นี้
แล้วป๊อปได้ดักออกเกมเรียบร้อยเหมือนกันคุณเฟรมนี้บวกอีกหนึ่งแต้มให้ MSC ครับ
อะไรครับเอซิจุ่มบูโซนเดินซ้ายล่างหนี RQ ริวเป็น6ทีมที่จุ่มอยู่1 2 3 4 7ทีมที่จุ่มบูโซนอยู่ฮะท่านผู้ชม
แกจะเริ่มแผนการตรงนี้อยู่แล้วดูโอ้วงหนี MSC เฉยเลยขนาดอยู่กลางเมื่อกี้ก็เลยจะเชื่อ
ไม่มีผลจริงๆครับการหมดที่4ไกลว่าบ้าน BN สวยงามจัดๆท่านผู้ชมครับลักซี่
แล้วดู ลักซี่คือสะกดว่า
ดีที่สุด
ลักซี่แต่ไม่ใช่ครับผมน้ำมันน้ำดื่ม
<laughs>
ตัดภาพมานี้เป็นจังไดแล้วอูไปชเวฟครับซัดพลาดินหงายเงือบไปตรงนี้แล้วสเปนมาดัดก่อนได้ไปหนึ่งครับเป็นฝั่งตัวเอซิสโดนมาดัดก่อนต้องปั๊มยาวดูว่า timing ยังทันหรือเปล่าดัดก่อน
ครับผม ปั๊มขึ้นมา
ยังได้ครับแม่ดัดก่อนแม่ยังให้เธอดัดก่อนแล้วขวาเอซิสฟาเลยอุ้ย
ปั๊มไม่ทัน first aid ไม่ทัน
วูบวูบ
first aid ไม่ทันแล้วอีเกิลสปอร์ตหายหนึ่ง
แล้วโลก แล้ว ดอกแล้วเรียบร้อยเว้ย ไม่รู้จะทำยังไงดัดก่อนบอก
จริงแบนเนตก็ไม่ทันนะท่านผู้ชมมาแล้วสโตนก็ได้พลังออกจากเกมไปครับแดดก่อนน็อกบูโซนไปแล้วมุมนี้ขึ้นมาโดนยิงฟรีเลยครับมิก้าครับผมมุมเปิดเกินไปเป็นอาซ่านะซ้ำให้ครับ
แล้ว โอ้โหเป็นฮาซ่าซ้ำตรงนี้แล้วตัดภาพมาฟาริวิ่งหนีมาปอร์เช่ครับก็ได้ยูไฮจาก BTR เหมือนกัน แต่ดูเคาะข้ามมาที่จะเก็บคิวแดดก่อนทั้งนี้ครับแดดก่อนเรียบร้อย
คุ้มแล้วพี่ดิวคุ้มมากๆแล้วครับผมเอซี9 kill
แล้วฟาริสอาจจะครับยังไม่ยอมตายครับตายยากตายเย็นยังอยู่แล้วเอื้อ องเจ็บเหลือเกิน
โอ้เขาได้ kill มาในช่วง 15 ทีแรกเยอะมากครับผมและแจ๊สเปอร์เข้ามาล็อกขอบเอ้าเกมแรกเจอกันอีกแล้วครับแวมไพร์กับ MSC ต้องดูดีๆครับผมแล้วตะเบคูโหนกมาลากสโตนเฮจอใส่วันเดอร์บอลแล้วโดนสวนมาแจ๊สเปอร์เหลือจะเชื่อแล้วที่ 3
แล้วขวา จาก ซาเวฟครับโอ้โหแจเป้บอกแพ็คเมื่อกี้ได้มีสัก60นัดพี่ชมครับสปอนไซครับไปซัดเวฟมาเหมือนกันแล้วมุมนี้สเปย์มาอาซ่าเก็บคิวเป็นใครเอ่ยไปชกสโตนครับแม่งูตัวนี้จากอินโดมันร้ายเหลือเกินครับเป็นงูเห่าหางกระดิ่ง
และดูต่อพีไฟรอตอนนี้ฮะแวมไพร์เหลือ2คนแล้วโดนสวนเข้ามาน้องดาวเหลือเป็นคอคนเดียวฮะสายปั๊มเลือดมาแล้วครับผมเป็นบอลไฟเก็บดับเบิลดาวไรเต้บูโซนเอาไปกิน
ปั๊มอยู่ครับ ขอ แล้วมุมนี้ ไม่ทันผู้ชมครับ BTR จะออกจาก13มี0คิวเป็นคอยาที่สุดท้ายยาที่สุดท้ายนี่แหละเป็นฉบับสุดท้ายผู้ชมครับแล้วปั๊มยังปั๊มยังดื้ออยู่แล้ววงเข้าสี่เกียรเฉยเลยแบบงงๆ
งงจริงครับดีซ้ายสุดครับผมกลาง
แล้ว ปอนล็อกแล้วแบะ เรียบร้อยครับเอฟซีครับจบทางฝั่งตัวแวมไพร์จบอันดับ11ครับเฟรมทุบโต๊ะทำไม หยอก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 แม่โทษทีโทษที
ไม่ได้ทุบไม่ได้ทุบ โอ้คุณนี่นะ วงทีมซีเกตเฉยเลยครับเสียดายโอนิกนะจังหวะนี้แล้วบอลไซได้คิวมาคิวฟีดดีเลยเล็กน้อยแล้วบอลไซไปได้ใครมาอีกไม่รู้ผม RQ
ครับผม โอ้โห คิวเฟียดีเลยแล้วก็แล้วป๊อปป๊อปไปน็อกอาสาออกเกมเหมือนกันครับโอ้คิวฟีครับมาจากไหนครับตรงนี้ฮะดีเลยเหลือเกิน อีเกิลออกอันดับ9มี2คิวแล้วจัมเปอร์ครับไปซัดตอน 2K หงายเหมือนกันตรงนี้ครับปอนใส่
วีเจมเดินขวามาต้องระวังให้ดีปอนไซอย่าลึกน้อง
โอ้โหแล้วซ้ายแล้วขวาปอนใส่อย่าเพิ่งโลภน้องหินด้านหน้าเล่นได้ไปบอกแล้ว
ไม่ได้นะผู้ชมมาข้างหน้ามีไม่ต้องลึกเล่นขอบวงได้
แต่เปอร์ แล้วดูเขาย่องเข้ามาแล้วดู
MSC ใกล้ BN
แล้ว
ไซเลนโดนกดมาจากใครอีโวตเหรอ
จั่วมาจากคน ไม่รู้ครับ
หลอด
แล้วซีสกายไปได้แบททอยไปหนึ่ง
โอ้หลังแตก
แล้วเพโซนครับเก็บตัวออกเก็บไปหลอดเขายังคานอยู่หลอดยังกระดึบแข่งกับวง แล้วซูโนอาร์ตครับปั๊มยางที่ด้านหน้าเป็นไวแค่กระใส่เลนครับผู้ชมครับ
ไทยเหลือ2ทีมเป็น MSC กับโอนิกอีสปอร์ตที่ผมแล้ว YG ต้องเดินเข้าวงพร้อมๆกับบูโซน
แล้วดูหลอดอย่าไม่มี
หลอดไม่มีเลือดแล้วพีคยิง
แล้วเจอซูโนอาร์ตยังไม่ยิงสับปืนนะไซเลนรู้ไซเลนเห็นไซเลนย่ออยู่แล้วไซเลนรอชกรอป่าแล้วสวนมาเรียบร้อยครับหลอดขาตาย
ไม่ พีค เรียบ โอ้โหเหลือแค่คนเดียวก็ YG ครับผม8ทีม19 อะไรโดนซ้ายอีกสเปรย์มาจาก
คอนเฟก ป๊อปแบบโดนยิง
ป๊ อปช็อตนี้พลาดไหมไม่ป๊อปทันแล้วเพื่อนมาช่วยทันนะผู้ชมฮะ
ป๊อปดอนป๊อปดีไม่ปลอดใส่โอ้โห นี่ครับ MC Connection ผู้ชมฮะไอ้หลาม
โอ้โหแต่ว่าทีมซีเควงดีดขวาเกินดีดหนีนูเป็ด
ไม่มีใคร แล้วจัวได้ป๊อปมาด้านหลังครับทางฝั่งตัว
เอ้า
VGM เข้าแล้วผู้ชมแล้วดูเนตลูกนี้สเปรย์มาจากไมโครโฟนกดสับซูราออกเกมไปเหมือนกัน
เอาแล้วท่านผู้ชมครับ
แล้วนี่ป๊อปติดไฟ
ไฟเผาป๊อปแจ๊สเปอร์น็อกไหมไม่น็อก
จะ ไปช่วย
คุณพาช่วย
แล้วดูเหยียบไฟครับไทเกอร์ 13 โอ้
ได้อยู่ไฟไม่แรง
ไม่ ลุ้นอยู่ตรงนี้แล้วพีสกายครับได้ปอร์เช่ออกเกมมา
โอ้ยแล้วพี่เจมโดนน็อกมาเมื่อสักครู่นี้ต้องขอบคุณครับผมไทยแลนด์คอนเนคชั่น
โอ้ ถูกต้อง โอ้คุณว่าครับมีจังหวะสามจ้าไหม
เฮ้ยระวังชัวร์ระเบิดไม่ระเบิด
ขวายังเหลือชัวร์อยู่ ชัวร์อย่ามีระเบิดชัวร์
แล้ว MSC มีระเบิดไหม
ไม่รู้
ไม่ใช่น็อกดาวน์อยู่อู้คานขึ้นบน
แล้ววนซ้ายหนีดีกว่าหาอะไรอยู่ก็อยู่ตรงนี้ครับ
หนีขึ้นไม่เจอใคร
แม่ ก็หินกินคน
เหลือจะเชื่อ
ไหลขึ้นไปเจอใครเมื่อกี้ไม่รู้แต่ตรงนี้
เขาชุบได้นะ
ไปดูคานกลับมา
โอ้ลุ้นจัดท่านผู้ชมฮะตรงนี้
MC มองหน่อย MC แล้วปอเช่ไม่ให้ชุบครับปอเช่คานหาตำแหน่งคุณผู้ชมฮะ โอ้โหศีรษะจัดๆแล้วดูป๊อปย่องมาย่องมาตรงนี้
เห็นไหม
สักทีเถอะแล้วไปซัดตาเหมียวเอ้าไปเจอกูกับแจนเปอร์แล้วดูตาเหมียว
คนเดียว
ตาเหมียวตรงนี้โตเดียวเสียวสองเสียวสอง
คนเดียวลุมได้เฮ้ย ตายสองเลย
อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวมันดอกจากตาเหมียวผมจะอ้วก
เอาแล้วนะผู้ชมมาตอนนี้ MSC เหลือ2คนแต่ว่าวงข้างหน้าเท่านั้นซ้ายมีระวังให้ดี
นอนก่อนแล้วใส่เลนหลังปอนใส่ยาน้องปั๊มยาก่อน
ไซเลน
แล้ว KF ครับได้จัมเปอร์ตรงนี้มาตัดภาพมาทางฝั่งตัวแม่ทอยครับได้ชัวร์ออกเกมไป
โอ้โหลุ้นจัด
KF ครับไปรับจัมเปอร์ได้
เหลือ5ทีมนะผู้ชมครับผมตอนนี้เคฟออกจากเกมไปแล้วคานเข้ามาแล้วบอลไซระเบิดเก็บไซเลนออกจากเกม
สวยน้อง
ยังไงโอนิกอยู่ MSC อยู่ทีมท้ายตารางหมดเลยพี่ดิวทีมดีเกต
ซีสกาย โอ้
MSC โอนิกงานนี้
โห แล้วซีสกาย วงดูดขาเพื่อตอนนี้ซีสกายขา
กลางตารางกลางตารางวิกฤต
โอ้โหวิกฤต
ผมบอกให้
แล้วดู โยกมากิดซ้ายซ้ายไอ้ ขวาต้องขวาซีสกายขวาน้อง
เคไกลกว่าเห็นแล้วแม่ขวาได้
แล้ว ขวาอีก
น็อกหนึ่งครับผมตอนนี้โอนิกเหลือหนึ่งเปิดจุดแล้วต้องจัด
โอ้ แล้ว
ระเบิดหน้าสั่น
จัดเรียบร้อยครับแม่
เหลือเศษหมดเลย MSC ต้องห้ามพลาด4คนเอา ผมถามหน่อย4คน
พูดแล้ว เอาเลยพาในวงมีแค่นี้ในวงมีแค่2ทีมครับ
นอกนั้นปั๊มยา
วิสิแต่ว่าเจฟโผล่ขึ้นมายิง MSC หมดเลย
เฮ้ย
เอ้เดตอนนี้เจ็ดบางตามยากรเนี่ยเนาะไฟไหม้แล้วป๊อปดูหูเป็นแจสเปอร์ครับเปิดจังหวะแจสเปอร์ไม่ได้
แปลกๆมีกิน แจสเปอร์ได้ ป๊ อปแข็งอยู่ป๊อปแข็งอยู่
แล้วดูแจสเปอร์ประสบการณ์ตรงนี้แล้วแจสเปอร์เก็บคิวแจสเปอร์ไปได้ครับ
ระวังซ้ายให้ดีนะผู้ชมฮะซารูไหลไปแล้วครับบูโซนเอาไปกินซ้าย
แล้ว
มีตัวเนียนอยู่มาไฟระวัง
ปอนใส่จะเห็นไหมปอนแมททอย1-2ตรงนี้แล้วแมททอยนอนฟังเสียงแล้วจัวข้ามมาทีจีลุกทีจีลุก
เราพาไปเป็นกลาง เฮ้ย โอ้โห ทีจีโอ้
double knock จากแมททอยครับผมจะหลุด โอ
ช็อต้นี้เอสซีกำลังจะพลาดไก่อีกแล้วหรือเปล่าท่านผู้ชมครับ
ยังครับเหลือ2-2ป๊อปลุกขึ้นมายิงแล้วป๊อปมาตัวขวาครับผมเหลือจะเชื่อเหลืออะไร
เฮ้ย
ตรงนี้4คนตรงนี้4คนเหลือไหม1-1ไฟนี้เอ็มนี่ครับคิดไฟเลยเข้าไปด้านหน้าแจสเปอร์อยู่ด้านหลังต้นแล้วแจสเปอร์ขอร้องเถอะว่า
ไป
แล้วคิดไฟ 1-1 แจสเปอร์ลุกไปแจสเปอร์
1-1 อาจารย์เบาหน่อยน้อง อาจารย์ไก่
เรียบร้อย
เอ็มเอชลบุรีโอ้โหนึกว่าจะไม่ได้อีกแล้วครับไก่ตัวนี้เหลือจะเชื่อฮะ
MS ชลบุรี โอ้
โอ้แบบนี้ดีดขึ้นไป top 8เลยนะ
ดีเกินครับคุณตอนนี้คุณอ่ะ
โอ้โห ไม่อารมณ์เกมนะผู้ชมอารมณ์เกมต้องบอกก่อนเป็นกลางสุดๆแล้วนะครับ
จริง
โอ้พี่ดิวนะผู้ชมมาเกมนี้มันเหลือเกินนะโอนิกติด top ทีมซีเคติด top
ครับผม
แล้วก็โอ MSC ได้ไก่ครับ
ต้องครับผม น่าเจิมนะ
ไม่ต้องพูด
โอเคโทษที
ไม่คือ อันนี้คืออันดับที่เท่าไหร่รู้ไหมฮะ15 16 17
ต้องกับเรียนเลยนะ
โอ้โหปลดล็อกจนได้ครับผม อ่ะ
อ่ะ
เอเมชลบุรีผมขวาไก่เกมแรกคนนี้ผมที่3ไม่มี kill ครับผมบอลไฟกดไป6 damage 475ครับผมแจ๊สเปอร์ damage 433 kill ไป3ตัวครับและ
ครับ
ป๊อปครับผม damage 460ครับ kill ไป3ตัวครับ
ไม่แต่สุดท้ายแจสเปอร์ 1-1 เลยนะเอาจริง MSC ครับปอนซอยนะครับผมอ๋อโทษทีครับผม475
ใส่
damage ครับ6 kill ครับ25ที server time ครับ
อันดับที่1ครับ12 kill 1,528 damage ครับอันดับที่2เป็นทีม ซีเคท9 kill ครับอันดับที่3เป็นเอซิสครับผม9 kill ครับผมอันดับที่4โอนิกมี4 kill ครับผมได้ ranking มาก็จะถือว่าดีครับอันดับที่5อีโวรีบอล4 kill อันดับที่6 BN 1 kill ครับผมอันดับที่7 แวมไพร์6
อืม
kill ครับอันดับที่8 9 10 11นี่ครับผม2 kill หมดเลยนะ
อืม
VGM YG 2E แล้วก็ RQ ครับผมรวมไปถึง Face Can ด้วยครับ2 kill DX 0 kill ครับเกมนี้
ครับ
Geek Fam 1 kill และ BTR กับ APG ไม่มี kill ติดมือออกไปครับ BTR ชอบเปิดหัววันแบบนี้อีกแล้วนะครับ
อ่ะ
มาดูครับผมตารางคะแนนหลังจากผ่านมา 6 เกมเต็มใน weekday ครับ BTR อันดับที่ 1 อยู่ครับ 64 คะแนน 1 ไก่แวมไพร์ครับผม 63 คะแนน 1 ไก่ครับผมเอซิส3อันดับที่ 3 นะครับ 56 คะแนนโอเลเอชลบุรีครับผมไก่ตัวนี้การันตีเข้าสู่ Super Weekend เลยนะ
วู้
49 คะแนน 1 ไก่ครับผมอีโวครับ 47 คะแนน 1 ไก่เฟสแคน 42 คะแนน 1 ไก่รอดูหน้าที่ 2 กันดีกว่าครับลุ้นโอนี่กันต่อ
อ่ะดูหน้าที่2อันดับ 11 เป็นโฟร์เลเวลมี 32 แต้มครับ อันดับ 12 13 เป็น APG Infinity ครับมี 31 แต้มครับ 14 เป็น GC Dogma มี 27 ครับ 15 Onyx มี 27 ครับ 16 เป็น RQ มี 27 ครับ
ไอ้นี่ไงวะมันไม่จุดได้ไงไม่ตัว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่ว่าเรียนเพจอ่ะ
สวัสดีครับผม
ที่ว่าตอนวิ่งจะเข้าอยู่มันไม่มัน
วันนี้อยู่กับปอนไซบ้างนะครับปอนไซจาก MS ชลบุรีนั่นเองนะครับผม
ครับผม
เมื่อวานนี้มาเป็นทางด้านฝั่งของอป๊อปไปแล้ว
ครับ
วันนี้เปลี่ยนบ้าง นะครับโอ้โหเกมนี้
ครับผม
move สวยมากครับ MS ชลบุรีครับวันนี้เราไปดูวิธีการเล่นของทีมต่างชาติมาเยอะหรือเปล่าครับทำไมวันนี้ move สวยจริงๆเกมนี้
ก็ ต้องยกความดีความชอบให้ไอเจียผมในการสั่ง line move เข้าครับ
นี่
ผมก็ทำตามคำสั่งอย่างเดียวครับ
Yes sir <laughs> ก็ต้องบอกว่าเกมนี้จริงๆ คือ line move ของเราเนี่ยนะครับมันพอเข้ากลางวงได้มันก็เลยเล่นง่ายเนาะนะครับแซนฮอก
ใช่ครับ
แม้ว่าวงคือวงในเกมนี้แทบจะไม่เป็นใจกับเราเลยนะครับแต่ว่าตัวของด้านฝั่งของด้วยความที่เราเข้ากลางวงจากการอ้อมพาราไดซ์มาได้เนี่ย ก็เลยกลายเป็นว่าเราเล่นง่ายเลยนั่นเองนะครับ
ใช่ครับ
หลังจากเข้าไปใน play zone ตอนนั้นรู้สึกว่าเราต้องแบบตั้งรับก่อนหรือว่าต้องเข้าวงต่อจากการที่คุยหรือสื่อสารกันภายในเกมครับ
ก็ตอนแรกก็เลือกที่จะตั้งรับก่อนครับผมแต่ว่าวงต่อไปเปลี่ยนแล้วหนีบ้านเราไปเยอะมากเราเลยเลือกไปรับในวงแทนครับผม
ครับ ก็เลยตัดสินใจจะเข้าไปรับในวงก่อนดีกว่าก่อนที่จะให้คนอื่นมารับเราแทนนั่นเองอ๋อนะครับผมแล้วหลังข้างหลังเราบริเวณขอบ
ครับผม ใช่ครับ
play zone เราตัดสินใจยังไงคือเราไม่เคลียร์เขาก่อนเลยครับหรือว่าไม่เป็นไรมันเขายิงเราไม่ได้หรือยังไงครับ
หมายถึงในวงไหนครับพี่วงที่ผมออกจากบ้านแล้วครับ
วง ใช่ครับ
ถ้าออกจากบ้านมาก็เราก็หาบังเกอร์ปิดข้างหลังเอาครับผมเพราะว่าข้างบนหัว มันเป็นเขาที่ค่อนข้างเล่นได้ยากมากที่จะมีคนมาเล่นอยู่บนกลางเขาอะครับ ก็เลยคิดว่าเอาเนินเขาปิดเอาแล้วก็เอาหินปิดข้างหลังแล้วก็เล่นกับข้างหลังเอาครับ
ก็คือใช้พยายามหาพวกก้อนหินต้นไม้บังเอานะครับแล้วก็เล่นกับทางด้านฝั่งของตำแหน่ง
ใช่ครับ
position ตรงนั้นก็คือเนินเขานั่นแหละนะครับโอ้แต่ว่าก็เอาเรื่องนะเกมนี้
ครับ
MS ชลบุรีนะครับผมแหมนะครับผมใครไปไปมามาใครจะคิดว่าโหวงอย่างยากครับ MS ชลบุรีวงแรกเปิดมานี่ร้องไหม
หรือว่าตอน
ก็
ที่เราไปบอกแบบผ่าน
ยังไม่ค่อยลองเท่าไหร่พี่ถ้ามันเป็นขวาล่างเนี่ยคือมันค่อนข้างแบบไกลกับเราเขาเลยอยู่ซ้ายบนแล้ววงขวาล่างเนี่ย
คือมันเล่นไม่ได้แล้วแบบว่า
ครับ
อันนี้ถึงจะ ลองเจี๊ยกแน่นอนครับพี่
ร้องเช็คแน่นอนนะอันนี้ก็คือร้องเบาๆแล้วกันนะครับเฮ้ยแต่ว่าต้องบอกจริงๆว่าตอนแรกผมเห็นโอ้โหลายเครื่องบินมันก็มาขวาสุดไงกว่าเราจะได้ลงกว่าเราจะได้ฟาร์มอีกนะครับ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
เห็นมีแวะไปฟาร์มฮาทินด้วย
มีคนลงทับด้วยพี่
นะโดนลงทับด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับพี่ผมที่ฟาร์มผมอะโดนมีคนลงทับแล้วก็โดนเขายิงมาไล่
นะครับ
เสียสองน็อกไปต้นเกมเลยพี่
ครับ
แต่ก็ฟาร์ม
ต้นเกมเลยครับ
เราแพ้
หลายๆฟาร์มเอาไปเรื่อยๆจนถึงไปฟาร์มฮาร์ตินด้วยเพราะว่าของผมน้อยเกิน
แล้วฮาทินไม่คิดว่าจะมีคนอยู่ข้างในเหรอตอนแรกผมเห็นเฮ้ย
ครับผม
ทำไมเข้าไปฟาร์มฮาทินตอนแรกยังแอบสังเกตเหมือนกันว่าจะถามอยู่
อ่า วง วงมันกินฮาตินไปแล้วพี่ผมก็เลยแบบเผื่อเข้าไปดูเผื่อเขาลืมแบบไม่ได้ฟาร์มบ้านไหนบ้างก็เลยแบบลองไปหาของเพิ่มดูครับ
มันกินไปแล้ว ครับก็เลยพอมีของติดไม้ติดมือเพิ่มขึ้นมานิดหน่อย
ครับผม
เอาละครับผมนี่ก็เรียกได้ว่าน่าจะโอเคแล้วแหละนะในการเข้าวงก็เลยเข้าวงก็เลยตัดสินใจเล่นกลางวงนี่แหละนะครับแล้วเกมนี้กลายว่าเอเอชลบุรีโอ้โหผลงานออกมาได้ดีจริงๆนะอ่ะโอเคแล้วกันนะครับต้องขอบคุณทางด้านฝั่งบอลไซด์ด้วยครับมีอะไรอยากจะฝากถึงด้านฝั่งของแฟนๆชาวไทยไหมครับ
ก็ฝากเชียร์ทีมไทยทุกทีมนะครับผมแล้วก็ฝากเชียร์ NSC ด้วยครับ
ครับผม
MS ชลบุรีครับ
เอเอชลบุรีนะ
ขอบคุณครับ
MSC ครับโอเคครับขอบคุณบอลไซด์ด้วยครับขอบคุณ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 มากครับ
ขอบคุณครับ